มึงนี่หลายคนจังจำชื่อผิดไม่ได้ไม่ใช่
จันที่มาไปแล้ว
ไปเลยจะที่มา
และเละจะทำอย่างไรครับท่านผู้ชมที่เคารพ
เพื่อนเราปล่อยคนที่จะต้องตายเรามีบุญ
เราได้บุญ
เราได้บุญ เงากาวเหรอ
รับบุญจากพระเจ้าไง
มึงไม่ได้บุญมันเกิดขึ้นกับตัวเราเองเฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหได้บุญเลย
ได้บุญแล้ว
อ้าวก็นางเอกไปแล้วงี้ก็
จบเลยจบแล้ว
อ้าว
จบเอาเลิกกลับบ้าน
เรื่องหมด เรื่องหมดแล้วแล้วเล่นไงต่อ
ไม่รู้อะนอน
ประกาศลาเลยไหม
ลา
ลา
ลาลา
เลย
ไม่ได้
ก็เรื่องไปหมดแล้วจะเล่นไงต่อ นอนเล่นหน้าโรงเลยแหละจบ
เฮ้ยเพื่อนกูลืมนึกไปว่ะ กูลืมนึกไปเนี่ย
มึงลืมนึกแล้วมึงนึกทำไม
ลืมนึกเมื่อกี้ไงตอนนี้นึกได้
อ๋อนึกได้
เจ้าให้เราฆ่าแต่ที่มา
เออ
และให้ควักกล่องดวงใจไปให้ท่าน
อ้าว
จันที่มาไป กำลังจะได้บุญแล้วบุญหายไปแล้วเนี่ย จะไปตามมันไม่ได้
หัวใจไง
ไม่ได้
แต่ที่มา
โอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา เฮ้ยเพื่อน เพื่อนเฮ้ย
ไม่มีดวงใจแล้วเอาดวงใจไหนให้พระองค์ท่านดูอ่ะ
เอาอย่างนี้มึงรักพงไหม รักกูไหมล่ะ
บ้าผู้ชายรักอะไรล่ะ
รักแบบเพื่อนอ่ะเพื่อนฝูงอ่ะ
เฮ้ยรักเพื่อน
เราเป็นเพื่อนตายกันใช่ไหม
ใช่
ยืนอกมา ยืมหัวใจ
ไม่ทำอะไรอ่ะ
ยืมหัวใจก่อน
ไม่ได้
กูยืมก่อนเดี๋ยวเอามาคืน
ไม่ได้ดวงใจนี้มอบให้ไม่ได้
เอาอะไรมึงมอบให้ใครอ่ะ
ดวงใจนี้มอบเมียฝันและแม่ เกียรติจะแจกและแค้เพื่อตาย
อะไรของมึงวะ ไม่ได้ป่ะ
ไม่ได้ หัวใจไม่มี
แล้วอะไรดีอ่ะ
ยืมใจคนดูก่อนสักคนหนึ่ง
เฮ้ย รู้แล้ว เราเอานี่ไง
ครับ
หมา
หัวใจ
หัวใจหมา
หัวใจหมา หัวใจหมา
เสียงใครบอกหัวใจหมาหัวใจหมาวะ
หัวใจหมา
แม่งมีคนมาเล่นแล้วแน่เลย
กูบอกแล้วให้เล่นเรื่องอื่นแต่ข้าไม่เชื่อ
จับทางถูกด้วย จับทางถูกด้วยว่ะ
ไอ้คณะโตๆอ่ะ
คณะโตๆคณะมนตรีมนต์ลากกันเล่นบ่อย
ไอ้คนนั้น
คนนั้นน่ะตลกคนนั้นน่ะหน้าแก่ๆนะ
ก็พ่อมึงอ่ะ
เฮ้ยกูนึกออกแล้ว
เล่นท้าทางเขาไม่ได้
เราไม่เอาหัวใจหมา เราเปลี่ยนเราเอาหัวใจแหม
เป็นไงวะ
มึงไม่เคยเห็นตามสถานีรถไฟไงที่พอคุณหญิงคุณนายขับรถผ่านมาที่มันนอนกันเต็มเลยอ่ะพอคุณหญิงคุณนายขับรถมาผ่านเห็นบอกเปิดกระจกไปเลยโผล่หน้าไปบอกแหม ไม่มีขนเลยนะ
เขาเรียกหมากะทิ
หมาขี้เลื่อน
บ้าน
ตรงนู้นน่ะมันมีอยู่สามมันมีลูกอยู่สามตัวแล้วมีแม่ตัวหนึ่งมึงไปฆ่าอีแม่แล้วไว้ชีวิตอีลูก ไป แค่นี้ก็เรียบร้อย เร็วเข้า อะไรอ่ะ
มันบอก พ่อจะฆ่าแม่ทำไม กูรับไม่ได้
อ๋อนั่นเมียมึงเหรอ โอ้โหถือว่าขนหายหมดเลย งั้นมึงอยู่นี่เดี๋ยวกูไปเองไม่ได้ใช่ไหมมึงอะ
ไอ้ลูกเมียกู
เอาครับ โอ้ยเละเสียใจครับท่านผู้ชมที่เคารพ
เพื่อน
เมียพี่
โอ้ มุกมึงนี่ต่อเนื่องจังนะ ไปเอาไปให้ โอเกตนาราชดู
และแล้วไอ้รุ่นก็เอาชีวิตหมาฟักเอาดวงใจใส่กล่อง ไปเจ้าครับนี่ และไปกราบทูลว่าเป็น หัวใจของจันทิมา